คนค้นดวง ย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่ายด้วยตัวคุณเองครับ กระวนกระวายใจเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่กล้าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่จะรับความท้าทายกับสิ่งใหม่ๆขาดความกล้า ครับสำหรับใครที่เกิดอาการแบบนี้นะครับให้พึงระลึกเสมอเลยครับว่าอาการเหล่านี้เนี่ยอาจจะเกิดจากสภาพแวดล้อมที่ทำให้ร่างกายมีสภาพเป็นหยินมากเกินไปนะเช่นอยู่ในสถานที่อับอับรกรกชื้นชื้นแสงสว่างน้อยนะครับหรือว่ามืดมืดนะหรือเกิดจากการกินอาหารในกลุ่มหยินบ่อยเกินไปหรือว่ามากเกินไปนะครับ วิธีปรับแก้ครับ 1. ปรับสภาพบ้านที่อยู่อาศัยให้มีแสงสว่างที่เหมาะสมนะครับไม่มืดนะแล้วก็หมั่นทำความสะอาดจัดระเบียบสิ่งของต่างๆภายในบ้านให้สะอาดสะอ้านปรับสภาพบ้านให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกไม่อับไม่ชื้นนะครับโดยเฉพาะทิศเหนือของบ้านนะต้องใส่ใจดูแลอย่างสม่ำเสมอ 2. ถ้ามีประตูตรงกับทิศเหนือของบ้านนะครับก็คือว่าทิศเหนือของบ้านตรงนั้นน่ะเผอิญมีประตูอยู่เนี่ยก็ต้องให้ปรับแก้นะครับก็ให้เสริมประดับประดาด้วยของตกแต่งที่มันวาวนะหรือว่าแขวนระฆังโลหะนะครับไว้หน้าประตูหรือว่าอาจจะเสริมด้วยน้ำพุเล็กๆก็ได้นะครับก็จะดูมีชีวิตชีวามากขึ้นหรือว่าหากจะวางพรมเช็ดเท้าที่เป็นสีแดงไว้หน้าประตูก็จะดูดีดูเก๋ไปอีกอย่างนะครับแล้วก็ช่วยได้ด้วย 3. หากห้องน้ำหรือว่าห้องสุขาห้องเก็บของนะหรือว่าเป็นห้องครัวนะครับตรงกับทิศเหนือนะฮะอยู่ในบริเวณทิศเหนือนี้ก็ควรประดับตกแต่งด้วยวัสดุที่ทำจากไม้หวายนะครับหรือไม้ไผ่ หรือว่าจะตั้งต้นไม้บริเวณนี้ก็ได้นะครับจะช่วยได้ดีมากขึ้นต้นไม้ก็อาจจะเป็นพวกกวักมรกตหรือว่าต้นไอวี่ก็ได้นะครับเพราะว่าต้นไม้เหล่านี้เนี่ยสามารถปลูกไว้ในที่ร่มได้ครับ 4. อาหารการกินที่จะปรับสภาพให้เป็นอย่างได้ดีครับควรเน้นพวกเมล็ดพืชนะฮะหรือว่าผักชนิดหัวเช่นขิงข่าตะไคร้กระชายเป็นต้นนะครับแล้วก็ควรลดนะครับพวกของหวานเช่นผลไม้ดิบผักสดๆเครื่องดื่มใส่น้ำแข็งกาแฟเย็นน้ำอัดลมสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับจะเพิ่มอาการซึมเศร้าแล้วก็วิตกกังวลได้ง่าย 5. ออกกำลังกายกลางแจ้งครับจะทำให้คุณกระฉับกระเฉงแล้วก็กระตุ้นพลังงานหยางได้ดีมากครับ โชคดีมีเงินใช้ปลอดโรคปลอดภัยครับ